เรามาดูซิว่าโค้ดใหม่โค้ดนี้จะใส่ได้หรือเปล่านะครับเรากดลองไปพร้อมกันเลยนะครับสาม สอง หนึ่งเว็บเลดช็อปบริการจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันราคาถูกเริ่มต้นที่ห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นมีไก่ตันหกมัดผลพระตื่นเต็มระบบไก่ตันโมจิตื่นเต็มระบบดาบคู่โอเด้งหรือว่าจะชอบเสี่ยงดวงสุ่มไก่ตันหนึ่งบาทลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox map Blox Fruits นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับพี่ก็จะมาแจกโค้ดที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับอาจจะมีโค้ดที่ตกหล่นวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสรุปทั้งสองโค้ดนี้ให้หมดเลยนะครับว่ามีโค้ดอะไรกันบ้างนะครับสำหรับโค้ด exp คูณ สอง ใส่ได้จริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใครอยากได้โค้ดนี้แล้วเนี่ยอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยขอแอคก่อนแล้วกันนะครับสำหรับผลโมจิตื่นเต็มระบบนะครับนี่นะครับผมน้องๆอยากรู้ไหมครับว่าพี่เนี่ยได้รหัสนี้มาจากไหนนะบอกเลยว่าโคตรจะตึงนะครับเดี๋ยวพี่ขอรีวิวรหัสก่อนละกันนะครับว่าในรหัสเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับเราไปดูที่ไอเทมนี่เปิดมาก็มีดาบคู่โอเด้งตึงๆครับผม mastery ตันเลยนะนี่ mastery หกร้อยตึงๆครับผมนี่สาระเลยนะครับ mastery ตันนะครับแล้วก็ยังมีเคียว mastery ตันยิดเค เคียว mastery ตัน โอ้โหโคตรคุ้มนะครับแล้วก็จะมีดาบไซเบอร์นะครับผมดาบยามะนะครับมีกีตาร์โอ้โห แล้วก็จะมีผ้าคลุมนะครับนี่นะครับโอ้ยมีผลมังกร มีผลอ่าชาโดเอเค เฮ้ย รหัสนี้บอกเลยว่าคุ้มจัดๆนะครับดูดาบคู่ก็พอละดาบคู่กับเคียวละ mastery ตันครับตึงๆเลย mastery ตันตึงๆครับผมอย่างอื่นก็มีประมาณนี้อ่ามีกระจกด้วยสำหรับใครที่อยากทำเผ่า วี สี่ แบบสบายๆเลยรหัสนี้นะครับส่วนเงินเบลีมีสี่สิบแปดล้านนะครับเงินม่วงเฟดเมนต์เนี่ยมี สองหมื่นแปดพัน นะครับเลเวลตันโอ้โหเฮ้ย อะไรจากป่านนี้วะแล้วก็ทีเด็ดนี่โมจิตื่นครบทุก skill ครับนี่ อ่าครบทุก skill เลยนะนี่โอ้ยเวอร์ เค นี่เป็นไง โอ้โหมาครบทุก skill เลยครับนี่เป็นไง นะครับนี่ทีนี้มาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่าพี่เอารหัสนี้มาจากไหนซื้อมาจากไหนเนี่ยบอกเลยว่าราคาโคตรคุ้มและของโคตรดีดาบคู่โอเด้งพร้อมเคียวนะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคพี่ก็ได้มาจากเว็บนี้เลยนะเป็นเว็บ Red Shop นั่นเองนะครับเป็นเว็บบริการจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันนั่นเองนะครับใครที่อยากเข้า เว็บนี้เนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับพอกดลิงก์เข้ามากดสมัครสมาชิกอะไรให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นกดที่เติมเครดิตตรงนี้นะครับเราต้องมีเครดิตกันก่อนนะครับถึงจะสุ่มได้ซื้อได้นั่นเองนะครับจากนั้นกดที่อั่งเปาตัวนี้นะครับแล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับแล้วก็ทำลิงก์ซองอั่งเปาจากแอป True Money Wallet มาใส่ตรงนี้เลยนะครับใน YouTube มีสอนเยอะแยะเลยง่ายๆนะครับบางคนก็ทำไปแล้วนะพอเครดิตเข้าเรียบร้อยกดมาที่หน้าแรกเหมือนเดิมนะทีนี้เรามาดูรายการสินค้ากันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับก็จะมีไก่ตันเริ่มต้น นะครับนี่ในราคาห้าสิบเก้าบาทโคตรถูกแล้วในสต็อกเกือบสามร้อย ไอ ดี เลยนะแล้วก็จะมีสุ่มไก่ตันหนึ่งบาทที่ทุกคนฮิตกันเนี่ยนี่เป็นอันนี้เลยนะครับมีโอกาสเกลือสูงนะครับผมเออนะครับแล้วก็มีโอกาสได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นอยู่ที่ดวงล้วนๆนะครับแล้วก็จะมีไก่ตันหกหมัดผลพระตื่นนะครับผลผลเสือนะพร้อม พี วี พี เลยนะครับแล้วก็จะมีไก่ตันดาบคู่โอเด้งตึงๆนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย เร็วๆนี้เขาจะ ลงทางด้านของโมจิตื่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวต้องรอดูในเพจเขานะครับผมในส่วนนี้เนาะพี่ก็ได้มาจากเว็บนี้แหละนะครับผมในส่วนนี้เนี่ยมาทีนี้เดี๋ยวพี่จะ มาแจกรหัสไก่ตันสักสองรหัสละกันนะครับในส่วนนี้นะครับนี่พี่ขอแจกเป็นไก่ตันเริ่มต้นแล้วกันนะครับ หนึ่งถึงหก หมัดนะครับไปแจกไปสอง ไอ ดี แล้วกันนะครับในส่วนคลิปนี้นะครับมาวิธีการกดซื้อก็ง่ายๆกดซื้อปุ๊บแล้วก็อย่าลืมอัดคลิปตั้งแต่เริ่มซื้อนะครับจนเข้ารหัสนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับกดซื้อไปเลยปั๊บแล้วก็กดตกลงครับผมปั๊บเรียบร้อยเป็นรหัสนี้เลยนะครับสองรหัสนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้างบนนะนี่ข้างบนรหัสแรกนะแล้วก็ข้างล่างของรหัสแรกนะครับส่วนรหัสที่สองก็จะเป็นอันนี้นี่รหัสที่สองนะครับผมอันอันบนนะครับแล้วก็อันล่างก็จะเป็นอันนี้ของรหัสที่สองนั่นเองเอาไปใส่ได้เลยใครที่ได้ไปแล้ว อย่าลืมเปลี่ยนรหัสผ่านโดยด่วนนะครับเดี๋ยวจะมีคนแย่งไปนั่นเองนะครับส่วนผลโมจิเนี่ยนะครับตอนนี้ก็คือหมดสต็อกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเขาน่าจะเอามาลงแหละนะครับต้องรออัปเดตใน Fanpage เขานะครับผมในส่วนนี้ก่อนหน้านี้ก็มีโมจิตื่นนะครับขายดีมากๆตอนนี้หมดไปแล้วนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยต้องรอเขาเอามาลงในเว็บไซต์นั่นเองลิงก์เว็บเนี่ยเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเคส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่ม Facebook พี่นะครับเป็นกลุ่มแลกเปลี่ยนผลปีศาจหรือว่าซื้อขายผลปีศาจนะพี่เป็นแอดมินเองนะครับกลุ่มประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน คนละนะครับแล้วก็จะมีกลุ่มแจก Robux นะครับฟรีๆลิงก์เดี๋ยวพี่ปักหมุดใต้คลิปนี้เลยทั้งหมดเลยใครอยากเข้ากลุ่มไม่มีค่าใช้จ่ายเข้าฟรีๆครับผมย้ำว่าเข้าฟรีๆนะครับไม่เสียตังค์สักบาทเลยนะทีนี้มาเดี๋ยวพี่พามาอัปเดตทางด้านของ โค้ดใหม่กันดีกว่าเนาะนะครับสำหรับสองโค้ดที่อัปเดตมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับมาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูทางด้านของโค้ดแรกเลยแล้วกันให้เรากดไปที่ Twitter ตรงนี้นะครับโลโก้ Twitter ตรงนี้เนี่ยนะครับแล้วก็เอาโค้ดเนี่ยมาใส่ในช่องนี้นะครับโค้ดใหม่ก็คือโค้ดนี้เดี๋ยวพี่จะใส่ให้ดูเลยพิมพ์ตามพี่ช้าๆเลยก็ได้นะสำหรับใครที่ยังไม่ใส่โค้ดนี้นะครับเป็นโค้ด S ใหญ่นะครับผม S ใหญ่แล้วก็ U นะครับ U เล็ก B แล้วก็สองนะครับผมอ่า sub ทูนั่นเองนะครับแล้วก็ C ใหญ่นะครับ C ใหญ่ A P T A I N นะครับจากนั้นใส่ตัว M ใหญ่นะ M ใหญ่นะครับแล้วก็ A U I นะครับนี่ตามนี้เลยนะครับ sub ทูนะครับ S ใหญ่ U B ทูอ่าสองนะครับ C ใหญ่นะครับ A P T A นะครับผมอ่า I N M ใหญ่ A U I แค่นี้เองนะครับ จากนั้นมาเรามาดูซิว่าโค้ดใหม่โค้ดนี้จะใส่ได้หรือเปล่านะครับ เรากดลองไปพร้อมกันเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง กดลองไปครับผม เรียบร้อย นี่ คูณสอง ยี่สิบ นาทีครับผม โอ้โห เอาไปฟาร์มนี่ยาวๆเลยกับโค้ดเก่านี่ได้ โห ได้ทั้งวันน่ะ ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ได้ทั้งวันน่ะกับโค้ดเก่าอ่ะ ฟาร์มยาวๆเลยนะครับ แล้วก็อีกโค้ดนึงนะครับที่ยังไม่หมดอายุนะ อีกโค้ดนึงก็จะเป็นโค้ดที่พี่อัปเดตก่อนหน้านี้นะ บางคนก็ยังไม่ทันนะครับ มาพี่พาไปใส่ อันนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับ T Y นะครับ underscore นะครับ เป็นขีดล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็ F O R underscore อีกรอบนึงนะครับ W A T C นะครับ H I N G นั่นเองนะครับ ถูกไหมเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอเช็คก่อนนะ ก็จะมี อ่า T Y underscore นะครับ F O R underscore นะครับ อ่า W นะครับ A นะครับ T C H I N G โอเค ถูกเรียบร้อยนะครับ จากนั้นกดลองมาได้ดูซิว่าจะได้กี่นาทีนะครับสำหรับโค้ดนี้นะครับ น่าจะมา อันนี้เป็นโค้ดที่แอดมินแจกมาใน YouTube เนาะนะครับ น่าจะหมดเวลาเหมือนเดิมแหละนะครับ น่าจะหนึ่งอาทิตย์เหมือนเดิมนะเหมือนโค้ดที่เขาฉลองหนึ่งล้าน sub น่าจะเหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้เนาะนะครับ มากดลองไปเลย ปั๊บเรียบร้อย สรุปสองโค้ดนี้ได้สี่สิบนาทีนะครับ โอ้โห ได้โค้ดเยอะเลยสำหรับโค้ด EXP นะครับสำหรับใครที่กำลังจะฟาร์มอยู่รีบมาโค้ดนี้ไปเลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่ทันโค้ดใหม่โค้ดเก่านะครับ เดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ย้ำว่าทุกโค้ดทั้งหมดเลยนะครับ พี่ลงรายละเอียดไว้หมดละนะครับ ถ้าโค้ดใหม่อะไรมาอีกเนี่ย เดี๋ยวพี่จะรีบอัปเดตให้โดยไวเลยนะครับ บอกเลยว่าช่องพี่เนี่ยสายแจกโค้ดอยู่ละนะครับ ถ้าโค้ดไหนมามงมาใหม่หรือว่ามีกิจกรรมอีเวนต์อะไรใหม่ๆเนี่ย เดี๋ยวพี่จะรีบอัปเดตให้ทันทีเลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่อยากได้ไก่ตันซื้อปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การันตี แล้วก็จะมีแบบกล่องสุ่มในเว็บ Red Shop เลยการันตีจากช่องพี่ได้เลยปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ